ไปดูพวกหนูถ่ายพินเชกิไหมคะ
Let's go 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 ร้อนมาก ตอนแรกหนูว่ารู้สึกว่าหมวกอันเนี้ยเฮ้ยมันเหมือนอุนิเนาะแบบที่เป็นเปลือกหอยเม่นแล้วก็ท้อออกมาเป็นเป็นอุนิใช่ไหมแต่พอไปไปมาหนูรู้สึกว่าเหมือนหมอพรทิพย์แหละ
กล้องก็จะถ่ายเนื้อก็จะกินตุ้ยไปหมด
อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ค่ะ อ้อ ยังไม่ตื่น มันเช้ามาก มันเช้าเกินไปสำหรับคุณทั้งหู
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคนวันนี้เช้ามากเสียงยังแตกหนุ่มอยู่เลย เช้าของเราก็คือ สิบเอ็ดโมง วันนี้นะคะมาหาอะไรกินค่ะ ก่อนที่เราจะออกไปถ่ายรูปกันนะคะ ซึ่งเลือกเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยค่ะไส้กรอกมาปีที่แล้วมันอร่อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครลองมาไต้หวันก็มาลองกิน อ่ะอ่ะเอาแบ่งแบ่งเลยอ่า
คือ the best of ไต้หวัน คือไส้กรอกชีส กับซอสของเขาที่เป็นน้ำแบบนี้ ก็ถ้าที่ไทยมีแบบนี้ก็สะดวกดีนะทุกคน อร่อย
ยืนเต้นด้วย
อืม อร่อยมาก
ได้เวลาออกเดินทางแล้ว Let's go เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็กำลังถ่าย photo set กันอยู่ตรง นู่น แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายพินเชกินะคะ บันไดแบบเท่มากเลยอะ ไปกันไปกัน เราวักไปถึงข้างล่างดีกว่า หลังจากเดินหาแล้วไม่เจอนะคะ ไม่เจอพี่มุกกับพัน เพราะฉะนั้นเรากำลังจะกลับขึ้นไป ด้วยบันได สู่ลิฟต์ เราจะวักขึ้นไปข้างบนกัน
แต่งหน้าจัดเต็มมากตั้งแต่เช้า คือก็คนอื่นก็แบบ แบบ feel แบบชิลๆใช่ไหมถ่ายแบบว่าปกติแต่ว่าก็คือหนูอะแต่งจัดเต็มเวอร์ คือกะไม่เติมแล้วตอนเต้น
ก็จริงๆนะคะตอนแรกพวกเราจะไปเจียงไคเชกกันค่ะ แต่ว่าฝนตกมาหนักมากก่อนหน้านี้ ตอนนี้นี่คือซานะคะ ยังไม่ได้หยุดสนิทก็เลยอดไป อยากไป ก็ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างเดี๋ยวเราจะไปกันหรือเปล่า ไป
ไป
ไปไปเย้ เราจะเก็บเกี่ยว วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะใช้ชีวิตอย่าง ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ชั่วโมง สู้ๆนะคะ หนูสู้แล้วพี่ๆ ไป let's go
จากตึกมากมายสิ่งที่สะดุดตาพันที่สุดก็คือดอกไม้ที่อยู่ตรงหน้านี้ค่ะ น่ารักมาก มีสีส้มแล้วก็มีสีเหลืองด้วย เขาตั้งใจปลูกนะคะเขาไม่ได้ขึ้นมาเองในกระถาง หากใครสงสัยเนี่ยว่าเฮ้ยทำไมมาโตตรงนี้เนี่ย คนนั้นคือพันค่ะ ตอนแรกนั้นก็เอาตั้งใจปลูกตรงนี้ แล้วก็มาข้างยังยืน
อันนี้คือหนูจะเป็นเป็นเลนส์วายป่ะคะ หรือว่าเห็นแต่
เลนวาย
สาววาย
เลนทำไม สาวทำไม
สาวทำไม ไปดูพวกหนูถ่ายพินเชกิไหมคะ
Let's go go go
อ่าฮะ ก็คือเป็นภาพจากของมุมเลย สวยมาก รอรับนะคะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีค่ะ กล้องฟิล์มรู้สึกได้เล่นอะไรใหม่ ๆ ก็ รอชมได้เลยค่ะว่าฝีมือการถ่ายรูปของหนู ที่อยู่ในกล้องฟิล์มของพี่โรลี่จะเป็นยังไง <laughs> ใครที่แบบว่าซื้อกล้องฟิล์มของหนูไป กับคนที่ซื้อกล้องฟิล์มของพี่โรลี่ไปก็คือของพี่โรลี่ฝีมือหนูเอง ส่วนของหนูก็ฝีมือพี่โรลี่เอง ถ้าออกมาเป็นยังไงก็ตามยถากรรม
ก็ได้
ตอนแรกหนูก็รู้สึกว่าหมวกอันเนี้ยเฮ้ยมันเหมือนอุนิเนาะแบบที่เป็นเปลือกหอยเม่นแล้วก็ทอออกมาเป็นเป็นอุนิใช่ไหมแต่พอไปไปมาหนูรู้สึกว่าเหมือนหมอพรทิพย์แหละเดี๋ยวต้องไปชันสูตรก่อน เหนื่อยไหมวะ Let's go และนี่คือซอม
ฉันคือเสือต่างหาก
<laughs>
บนท้องฟ้า มีแสงที่แทงลงมา และดวงดาวที่ลอยอยู่บนฟ้า แสงดาวองุ่น ก็ได้เวลา จะแสงส่องมาอย่างฉัน วันพรุ่งนี้ด้วยแสงส่องหัวใจ แสงสว่างที่กลับคืนมา และสุดท้ายนี้พวกเรา YamiYami ขอบคุณค่ะ ยามิยามิ พวกเรา YamiYami เปิดกิจกรรมเชกิแล้วค่ะ
ทำไมหนูถึงอยู่ตรงนี้คะ
เพราะว่ามันเวียนรอบละห้าคนค่ะ แล้วตอนนี้กวางเป็นคนที่หกก็เลยได้นั่งกินก่อน แต่ว่าทำไมมันเหงาแหวกไม่รู้อ่ะ
เป็นยังไงคะสภาพ
สี่โต๊ะที่ไม่มีใคร มันเหงามาก มานั่งกินด้วยกันไหมจ๊ะ
ทำอะไรอยู่กัน
สวัสดีครับ ตอนนี้รับบทเป็นนักย่างมือฉมังค่ะ คือเรากำลังย่างเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใกล้ last order แล้วทุกคน คือเราต้องรีบรีบกินนะคะ
ทำสวยมาก ทำให้เขาใช่ไหม
ไม่ทำให้ตัวเองครับ
วางบอกว่าไม่ได้ทำให้แพลววางบอกว่าทำให้คนเดียว
เสียใจด้วยนะจ๊ะ
จะกินฉันจะกินให้หมดเลย เอามางับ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 
อุ้ยตะกี้ไฟไหม้ค่ะ แต่ว่ามันหายไปแล้วเพราะว่าใช้พริกหยวกดับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดับ ดับไฟค่ะ ช่วยดึงใช่ไหมว่าแบบ
กล้องก็จะถ่าย เนื้อก็จะกิน ตุ้ยไปหมด
ไอติมไอติมไหลไอติมไหลไอติมไหล
อันนี้มือแกะกุ้งเหรอ
ถ่ายเลยหนูอนาถมากอะตอนเนี้ย
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ออฟไทยเสร็จแล้ว แล้วเรากำลังจะไปเชกิกัน
นี่นะคะ คุณรู้จักปฏิกิริยา ดำฟ้าหรือเปล่า เมื่อสารสีดำอยู่กับสารสีสารสีฟ้านะคะ ก็จะมี moment ในการควงแขนประมาณนี้ กับ การคุยคิกคักคิกคักประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ ก็จะมีปฏิกิริยาที่แบบว่าฟินๆนะคะ เพราะฉะนั้นดำฟ้ามันดีนะคะทุกคน ใครที่เป็นฟ้าดำอยู่ก็เปลี่ยนมาเป็นดำฟ้าได้ ดูดูแค่เห็นเห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหมคะทุกคน กระเป๋าค่ะกระเป๋าใช้กระเป๋าเหมือนกันด้วยซ้ำนะคะ ถึงแค่แบบสายมันจะไม่เหมือนกันแต่กระเป๋าคือใช่เลย นี่แหละคือปฏิกิริยาดำฟ้าที่ถูกต้องขอบคุณค่ะ และนี่นะคะคือเบื้องหลังของการถ่ายคนที่เก็บฟุตกันอยู่ นี่คือเหล่าคนที่ถ่ายคลิปเพื่อฟุต เพจเย้
ออฟใครวันนี้เป็นไงมั่ง
สนุกมาก อิ่มมากครับ เตาไหมครับ
จริงเหรอ
ไม่ครับ
ออฟใครวันนี้เป็นไงมั่งครับ
ปวดหัวครับผม
อะไรอร่อยครับ
เป็นอะไรอร่อย member น่ารักครับผม
เย้
คุณต้อง
ถูกต้องค่ะ
มาห้ามพลาดนะครับ
ถูกต้องค่ะ How about today?
Great, very great.
เย้ไดสุเกะซัง How about today?
楽しかったです
เย้嬉しいเย้ดีมากดีมากโอเคโอเค คนไทย
超超赞
เย่เย่เย่
ยามิยามิขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าพี่เอลิ ตอนนี้เป็นไงจ๊ะ
เรากำลังกลับมาโรงแรมนะจ๊ะ
อ่า
ก็เพื่อที่จะมาไลฟ์ต่อ
ไลฟ์
วันนี้เราอยู่ด้วยกันแบบทั้งวันแบบทั้งวันจริงๆนะเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่แบบสนุกอ่ะ มันได้คุยกับทุกคนทั้งวันทั้งคืนเลย หายคิดถึงเลยใช่ไหมล่ะ คุยกันจนเฮ้ยทั้งวันมีแต่หน้าพวกหนูไปเลยคือหายใจเข้าออกเป็นยามีอะทุกคนนึกออกไหม
ใช่ไหม
หรือว่าตอนนี้เป็นอยู่แล้วแต่แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นแล้วมันหายไม่ได้หรอกนะใช่ไหม
ตอนนี้นะคะพวกเราก็เสร็จจากงานออฟไคแล้วแล้วก็เดินทางกลับมาถึงโรงแรมนะคะ ซึ่งกำลังจะไปกับกิจกรรมต่อไปนะคะก็คือไลฟ์นะคะใน Discord เนาะได้ฟังแค่เพียงเสียงนะคะ แต่ว่าก็ทำให้หายคิดถึงกันได้แล้วนะสำหรับ Membership อ่ะใครยังไม่สมัครนะเข้ามาเลยจ้ะ
เข้ามาเลย หมายถึงเข้ามาเป็น member แล้วก็จะได้เจอคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็คนก็จะมีเออมีอะไรมาพูดมาคุยกับทุกคนให้มากขึ้นด้วยใช่
ฮัลโหล ก็ นี่คือพินเช็ค ฟีเดย์ น่ารักมากทุกไปเลยก็เดี๋ยวจะเซ็นแล้วก็ส่งไปถึงบ้านทุกคนแล้ว น่ารักนะ ยังไง นี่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 จุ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  ขอบคุณนะคะ
ขณะนี้เวลาตีสองสี่สิบนะคะ เราไป Family Mart มาค่ะ แล้วเราก็ไปช็อปของมาอีกแล้ว เป็นกวางจะกินแต่แซนด์วิชนะทุกคน เพราะกวางรักแซนด์วิชผลไม้แยมผลไม้มาก วันนี้กวางลองเป็นสตรอเบอรี่ butter นะคะ หน้าตาเป็นนี้ สตรอเบอรี่แล้วก็มี butter ตรงกลางแล้วทาตรงนี้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวไปล้างมือ แล้วก็อันนี้อีกอันนึงเป็น
Peanut sesame mochi
แล้วก็นมสตรอเบอรี่อีกแล้วฝังใจมาก เมื่อวานกินนมสตรอเบอรี่แล้วรู้สึกมันจืดนะ วันนี้เราก็เลยจะให้โอกาสใหม่
Enjoy eating ค่ะ
มันมีความเปรี้ยวๆของสตรอเบอรี่แล้วก็เค็มๆของ butter ค่ะ อร่อย อันนี้อร่อย นมสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน จืด ฝังใจมาก เมื่อวานกินนมสตรอเบอรี่แล้วรู้สึกมันจืดนะ วันนี้เราก็เลยจะให้โอกาสใหม่จืด โอเคเรามาลอง peanut กับซาซิมิกัน เซซามิ นั่นคืองาดำนั่นเอง อุ้ยโมจิ โอ้โห ยืด เนาะ อันนี้ค่ะ มีรสชาติแบบเค็มๆมันๆ หอมงานะคะ หอม peanut โดยรวมก็คืออร่อย อันนี้กวางชอบ ชอบทั้งคู่เลย ถ้าให้โหวตอันดับหนึ่งร่วมนะคะ อันนี้อันดับ ยี่สิบ ไปกินต่อแล้วนะ Good night ค่ะ
บอกเลยว่าจัดเต็มจัดหนักแน่นอนค่ะรอบนี้
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของพวกเรา YamiYami นะคะ กำลังจะไปเช็คอีกกันแล้วนะคะ เย้จ้าเอ๋ ไปเช็คอีกแล้ว
เพื่อนไม่ร้องนะคะ ถ้าเพื่อนไม่ร้องหนูจะร้องไห้
ทริปกลางดึก ท่ามกลางความมืดมิด
อร่อย
ถุงละร้อย ผมกินมะม่วงถุงละร้อยผมมีช็อก
เอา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 
นอน
เอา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 
เอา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 ก็ไม่เอาฮัลโหล